สวัสดีเจ้า
ครับ
อันนี้ก็คือกรรมการสหกรณ์นะเจ้า แม่จะฮ้องว่าอ้าย แม่บ่เคยฮ้องลุงสักเตื้อแม่จะต้องฮ้องว่าอ้ายมงคลนี่นะเจ้า วันนี้เปิ้นจะมาตรวจฟาร์มนะเจ้า
อ๋อ
ครับ
ถ่ายรูปส่งมาตรฐานฟาร์มเพราะ3 ปีปี3 ปีอะสหกรณ์เขาจะมีหนึ่งครั้งที่ว่าตรวจต่อมาตรฐานฟาร์มนี่เนี่ยว่าเขาได้มาตรฐานก่อนในการส่งน้ำนมดิบ เพราะว่าชัยปราการเฮาเนี่ยมันดังขนาดคือน้ำนมเฮาเนี่ยได้ที่หนึ่งตลอดของประเทศไทยนะไม่ใช่ว่าของจังหวัดนะของประเทศไทยเลย ได้แห่งกี่รางวัลหาอ้อยโปรดอ้อยบอกให้หู
อืม
โอ้หลายครับรางวัลชลกรรางวัลเยอะแยะไปหมด
อ๋อได้รางวัลนักเนาะ
อืม
ครับ
สหกรณ์เฮาเนี่ยนะเนาะเจ้า
รางวัลนะครับนะ
แสดงว่านักแต่นะแม่เนาะ
เดี๋ยว ได้รางวัลนักแต่น่ะแต่แม่เดี๋ยวนี้ให้ขอรางวัลน้ำนม ขึ้นก้าน้ำนมของนะเกษตรกรที่จะตายแล้วนะ
อืม
เออก็เหมือนกันผมก็อยากได้เหมือน
เดี๋ยวนะ <laughs> ฝากกันเนอะฝากกรรมการกันเนอะเวลาไปประชุมขอเสนอกันนะเจ้าเจ้า
ครับผมครับ ครับผม
อ่าครับผม
เอาเชิญชมได้เลยเจ้า
ครับ
นะ
โอ้มันก็ยังค่ายลูกเสือเนี่ยกะลูกมันก็จะมีเป็นฐานเป็นฐานไอ้กะบ่อจุ่มเท้านี่นะ
ชุมเท้าอย่างครับ
จุ่มเท้าขน
อ๋อ <laughs> นี่ชุมเท้าคนเนาะ
<laughs> วันนี้แม่ประชุมแต่เนาะแม่อันแนะนำมาได้
อ่า
มันจะเหมือนฐานลูกเสือนะเป็ดเฮ้ยมันก็จะมีลงรีดเด็กอะ
อ๋อ
ต้องมีป้ายนะ
มีป้าย
อ๋อโรงรีดอันนี้เป็นโรงรีดเนาะเดี๋ยวให้ดูโรงรีดแป๊บหนึ่ง
ต้องมีป้าย ห้องอาหารห้องเก็บอาหารห้องเก็บอาหาร
นี่โรงรีดนะครับ นี่ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้รีดนมเตี้ยนี่ก็เป็นป้ายอย่างไหนเออ อ๋อ
เวลาจะเข้าฟาร์มอ่ะต้อง
ต้องได้รับอนุญาตก่อนนะครับนี่ บุคคลภายนอกเตียวเข้ามั่วซั่วมาได้เนอะ
อันนี้ถังขยะเขาก็จะมีตึง ถังขยะทั่วไปถังขยะติดเชื้อนะถังขยะติดเชื้อก็คือได้แก่เข็มฉีดยาที่เขาฉีดวัว
อ่า
ครับ
อย่างนี้นะเจ้าเนาะ
ครับ
ขยะทั่วไปก็คือเศษอาหารกะเศษอันอย่างเนี้ยที่มันเป็นประโยชน์ถังขยะทั่วไป
เศษเศษ เศษ
ครับ
ในฟาร์มทุกฟาร์มเนี่ยจะต้องมีถังดับเพลิงต้องมีครบทุกอย่างถ้าเราจะได้มาตรฐานฟาร์มเนี่ยเราจะต้องมีครบทุกอย่างตามที่เปิ้นกำหนด ห้องเก็บอาหารก็ต้องมิดชิด
ในห้อง
มีประตูปิดไม่ใช่ว่าห้องอาหารนี่นะจะหมูโละเข้าโละโละอีกบ่ได้นะเขาต้องมีประตูปิดมีตาข่ายมีเหล็กกั้นอย่างเรียบร้อยเลย
ครับ
ห้องจะต้องมิดชิด มันก็เป็นทั่วไปเลยที่ร้านอุปกรณ์ข้างนอกก็เป็นร้านตากขี้อีนะจ๊ะ
เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับนี่เป็นอุปกรณ์รีดนม ที่ล้างอุปกรณ์ อันนี้ก็จะเป็นโรงรีดเหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็นร้าน ตากขี้ที่เอาไว้ เป็นปุ๋ยคอกนะครับนี่เราก็จะมาตากที่นี่แล้วก็เอาใส่กระสอบขายเป็นปุ๋ยคอกนะครับนี่ ที่นี่น้องๆก็ไปนอนห่มต้นไม้สองต้นเอาอยู่ครับเพราะนอนกันละแนวครับนี่แอบแดดอยู่ฮั่น
แม่ก็นึกว่ามีการหนึ่งก็ฝรั่งว่าอาบแดดเป็นว่าน้องงัวเขาก็ชอบอาบแดดเหมือนกัน
นะครับ
บางตัวใครจะดำบ่ปอ
มันจะแบบว่ามีโฮมให้อยู่นะ มีโฮมให้อยู่นักขนาดนี้ มีเป็นโฮงไง
คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ นะครับ บ่มีหยังแล้ว ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการที่มาตรวจฟาร์มบุญตันนะครับ แล้วก็หื้อข้อคิดดีๆ ข้อแนะนำดีๆ และก็คำติชมนะครับ เดี๋ยวบุญตันฟาร์มของเราจะนำคำติชมทุกอย่างไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศโดยรวมของบุญตันฟาร์มนะครับ นี่ที่เลี้ยงวัว วัวนี่เป็นรายได้หลักของบุญตันฟาร์มเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบก็กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมและแม่ผมได้นะครับ สำหรับวันนี้บ่มีหยังแล้วครับผม บ๊ายบายครับ